มาพูดคุยกันต่อนะคะในรายการคบเครื่องเรื่องสุขภาพค่ะคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอยู่กับพี่ตั้มและอยู่กับน้องเป้นะคะวันนี้เราคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเจ๋งเป้งมากๆผู้หญิงแบบนะแต่ผู้ชายเองก็อยากจะถามต่อแล้วนะคะเรากำลังคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดค่ะชื่อแอสตาแซนทินนะคะวันนี้กิฟเฟอรนก็มีแล้วเหมือนกันนะคะว่ามันช่วยดูแลเรื่องริ้วรอยปัญหาผิวทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะ เริ่มเลยดีกว่าน้องเป้อไอ้เจ้ากล่องนี้ของเราเนี่ยก็คือ a Sant s t ตาแซนตินที่เราสั่มาค่ะชื่อของเขาก็คือ a s t ตาแซนตินเลยค่ะมดนะคะเป็นกล่องสีแดงๆนี่นะคะเนื่องจากเรา สกัดมาจากสารไลสีแดงนะคะทีนี้สารสำคัญที่เราใส่เข้าไปแน่นอนแอสตาเซนทินนะคะเรายังบวกวิตามินซีเข้าไปด้วยเมื่อกี้ที่เราบอกว่าวิตามินซีแอสตาเซนทินดีกว่าวิตามินซีถึง่แต่วิตามินซีไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะก็ยังจำเป็นต่อร่างกายอยู่นะคะเอามาเสริมฤทธิ์กันเลยนะคะแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะอยู่ในรูปแบบของแคปซูลเม็ดเล็กๆนะคะง่ายใช่ค่ะเม็ดเล็กๆสีแดง แรงเข้มๆหน่อยนะคะและหนึ่งเม็ดเนี่ยค่ะน้องเป้คะมีแอสตาแซนทินสักกี่มิลลิกรัมและมีวิตามินซีกี่มิลลิกรัมคะเราใส่สารสกัดจากแอสตาแซนทินไป40มิลลิกรัมสามารถให้แอสตาแซนทินได้สองมิลลิกรัมนะคะคือเราใส่สารสกัดจากสาร่ายไปประมาณหนึ่ง40มิลลิกรัมที่เขาให้มาเป็นแอสตาแซนทินที่มาออกฤทธิ์ได้รับจริงๆเนี่ช้ได้ลยสองมิลลิกรัมเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่เกิดจะพูดคุยกันว่าน้องเป้บอกว่าเราสามารถทาน เช้าเม็ดเย็นเม็ดได้หรือช้าก็วันเย็นมื้อละเม็ดก็ได้ใช่ไหมคือง่ายๆว่าวันหนึ่งเนี่ยเอาเอาให้เราได้รับแอสตาซันทินไป4ถึงอ่ะสี่ถึงหกมิลลิกรัมมิลลิกรัมสี่ถึงหนี่แล้วแต่รับวัดจากขนาดอะไรคะน้องเป้ จากขนาดตัวก็ได้จากมลภาวะจากสิเขาเรียกพฤติกรรมต่างๆที่เราจะกระตุ้นให้เกิดอนุมูลอิสระก็ได้จากปัญหาที่มีอยู่ใช่ถ้าต้องการเยอะหน่อยก็เช้ากลางวันเย็นเอาง่ายๆนะครับจะได้ไม่ลืมบางคนถ้าไม่มีอะไรมากแต่อย่างหกได้ไหมได้อยากสวยแล้วจะทานพร้อมกันล่ะครับ เป็น2เม็ดต่อมืออะไรเงี้ยก็ยังได้อยู่ก็ยังได้อยู่เช่นกันไม่ได้มีข้อห้ามไม่มีข้อห้ามอะไรที่ฟิกซ์ตนตัวขนาดนั้นโอเคแล้วไอ้ตัวนี้ของเราค่ะนอกจากแอสตาแซนทินแล้ววิตามินซีแล้วยังมีตัวอื่นอีกไหมคะน้องเป้ก็ยังมีสารสําคัญที่เราเออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สารสําคัญก็คือเป็นน้ํามันที่เราใส่เข้าไปที่เป็นตัวใช้ในการละลายแอสตาแซนทินนะคะแต่เอาเด่นเด่นเลยแค่แอสตาแซนทินอย่างเดียวนี่ก็เพียงพอแล้วก็จ้าไปนะใช่เออจริงนะ เยอะมากถามต่อค่ะน้องเป้ถ้าเราพี่มดเนี่ยซื้อไปปั๊บกินปุ๊บมันกินร่วมกับอะไรก็ได้ถูกไหมทีนี้สารสําคัญของเขาเนี่ยละลายอยู่ใน,ในอะไรที่เป็นน้ํามันค่ะเพราะฉะนั้นไอตัวที่ดูดซึมไขมันเอาไว้อย่างเช่น fat blocker, glucose mannan อย่าไปกินพร้อมกันผู้ที่ไปบล็อกไปสกัดไขมันเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงหน่อยใช่คร่ะก็ให้เว้นห่างกัน3ชั่วโมง3ชั่วโมงพ้าะฉะนั้นอันนี้ถ้าเกิดเราไม่กินพร้อมอาหารได้ไหม ได้แต่ว่าถ้ากินพร้อมอาหารที่เป็นไขมันหรือหรือว่าทานคือไม่ต้องไขมันเยอะขนาดแบบว่าเอามันหมูมากินนะคะคือแบบว่ากินพร้อมอาหารมันก็จะมีไขมันจากน้ำมันจากอาหารเล็กน้อยเนี่ยมาช่วยในการละลายและดูดซึมแอสตาแซนตินได้ดีคือเพราะฉะนั้นก็เลยแนะนําให้กินพร้อมอาหารคร่ะแล้วถ้าเกิดเราประทานไปต่อเนื่องไปเรื่อยๆพี่ตั้มตกค้างไหมเนี่ยอแน่นอนไม่ตกค้างเพราะว่านุูลอิสระเราเจอตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่ตั้มทีนี้ เจ้าตัวนี้มันก็ใช้ในการไปจับกับนุมอิสระแล้วก็ขับออกอเพราะฉะนั้นแน่นอนไม่มไ,มไ,มไม่ตกค้างแต่ถ้าบางคนกลัวตกค้างคือจากงานวิจัยเนี่ยเขาก็ไม่มีการบอกเลยว่าแอสตาไซนินเกิดตกค้างแล้วเกิดทําให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพแต่อย่างใดเขาให้ในปริมาณที่สูงกว่าเราใช้เยอะอนะคะอย่างี้พี่ต้องว่าชาขวังแล้วอย่างพี่ตั้มเนี่ยฟังแล,แล้วไม่มีข้อห้ามไม่มีสารตกค้างอย่างเงี้ยอยากจะทานได้เยอะวันละสัก 3- าสี่เม็ด ทานได้มากสุดกี่เม็ดอมากสุดจากงานวิจัยที่เขาลองให้กันนะคะเขาให้ประมาณถ้าถ้าประมาณ12-18มิลลิกรัมก็ประมาณ6เม็ดค่ะประมาณ6เม็ด6เม็ดได้เราจะไปกินทำไมต้อง6เม็ดอ่ะแต่พูดถึงว่าถ้าถ้าถ้าพี่ตั้มอยากจะทาน6เม็ดในช่วงเวลาเดี๋ยวพิเศษช่วงนี้อยากเสริมในในช่วงเวลาหนึ่งอะได้แต่ว่าถ้าเกิดติดต่อกันเป็นเดือนเดือนอะไรอย่างเงี้ยเปนก็ไม่แนะนำ นะคะแป้แนะนำว่าให้เสริมสารต้านอนุมูลอิสระจากวิธีอื่นอย่างเกรฟซีเออีจีซีเสริมติดในตัวเข้าไปจะได้ช่วยกันใช่ค่ะจะได้ออกฤทธิ์ในหลายๆในหลายๆทางมากครับเป็นพิเศษแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย6มิลลิกรัมต่อวันเขาก็บอกว่ามันออกฤทธิ์ได้ดีแล้วใช่ครับน้องเป้คะแล้วเจ้าแอสตาซนทินเนี่ยต้องอายุเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ถึงจะเริ่มมาซื้อกินได้สักประมาณ12ปีขึ้นไปคือปกติแล้วเนี้ย เขาก็ไม่ได้จากัดว่าเด็กไม่ให้กินเพราะว่า<อ>ใน กระบวนการของการขับออกของเด็กสักประมาณประถมเนี่ย12ปีขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะมีกระบวนการในร่างกายในการขับออกได้ตามปกติมือนผู้ใหญ่แล้ว,ยยลวใช่แต่มาดูในแง่ของความจําเป็นดีกว่าเนื่องจากว่าเขาดูแลเรื่องของการลดเลือนนิ้วรอยรรอนมุมูลอิสระต่ตอผิวเพราะฉะนั้นวัย1 2ถึง15ปีเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่กังวลใจเรื่องอนุมูลรให้อะไรที่เขากังวลใจดีกว่าอย่างเช่นแคลเซียมไม่สูงอาซีวิตจูเนียอะไรนี้ให้อย่างนั้นดีกว่าแต่ว่าอันเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วจะเหมาะในคนที่เริ่มจะมีปัญหาริ้วรอยเกิดมาด้วยจริงๆเนี่ยพี่ตั้ม20สกว่ากว่าคือเรียนมหาลัยตอนช่วงปลายปลายใกล้จบใช่ต้องดูแลดูแล้วต้องดูแลแล้วมันต้องกล้าไปในแบบวงการทํางานอะไรย่างานแล้วเด็กนี้เด็กๆเนี่ยก็แต่งหน้าตั้งแต่เด็กนะพี่ตั้มเพราะฉะนั้นเนี่ยริ้วรอยมันจะมาเร็วมากกว่าเดิมตัวนี้เนี่ยน่าจะเหมาะ แล้วทานได้จนถึงแบบ5้าสิบหกสิบเลยไหมน้องเป้ทานได้ค่ะเพราะว่าในวัยนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีความกังวลใจมาแล้วนะคะอเอาเอาเป็นว่าพอเริ่มปุ๊บให้พึ่งตัวนี้ก่อนจะเป็นก็ต้องพึ่งนะคะเพื<า>่อกาป้องกันเป็นการป้องกันไว้ไม่ให้มีริ้วรอยเกิดขึ้นนั่นเองอันนี้เวิร์กนะพี่ต้มแล้วนอกเหนือจากการรับประทานตัวนี้แล้วค่ะควรจะดูแลเรื่องไหนเป็นพิเศษเพิ่มเติมเพื่อที่จะส่งเสริมให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย มีประสิทธิภาพได้ดีขึ้นค่ะแน่นอนริ้วรอยอย่างที่ไปบอกเกิดจากอนุมูลอิสระการหลีกเลี่ยงแสงแดดเป็นสิ่งที่จําเป็นเพราะว่าแสงแดดก็เป็นตัวที่กระตุ้นให้เกิดอนุมูลอิสระถูกไหมคะการใช้กันแดดเป็นประจําทุกวันเป็นสิ่งที่จําเป็นนอกจากนี้แล้วถ้าเราขาดความชุ่มชื้นริ้วรอยก็มาได้ถูกไหมคะการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมความชุ่มชื้นทั้งจากภายในและภายนอกก็เป็นสิ่งที่จําเป็นอย่างเช่นครีมบำรุงผิวเติม moisturizer เข้าไปจําเป็นมากนะคะ สารสำคัญอื่นๆอย่างเช่นเซรามายที่กินเข้าไปแล้วช่วยเสริมเกาะป้องกันผิวก็สามารถช่วยเสริมคุณสมบัติเด่นของตัวนี้ได้เซรมยน่าสนกินคู่กับตัวนี้นะกิ้งแน่เลยพี่ตั้มยวต้องรีบกลับไปแนะนําที่บ้านแล้วพี่ทานได้ไหมคุณแม่ได้ค่ะยิ่งยิ่งรับประทานเนยคุณแม่ชอบนะเนี่ยเนื้อแบบเสมความชุ่มชื้นับที่น้องบอกกล้านเกลื่อนจุด ด่างดำริ้วรอยตามตัวได้มาน้องเป้ได้ค่ะที่เป็นเขาเรียกว่า edge spot คือแบบพอโดนมันจะเป็นแบบ ที่แบบพ<ข>อ<ช>อายุสูงขึ้นเนี่ยเขาจะเกิดขึ้นมาแล้ว<อ>นะคะวิธีการง่ายๆสมมุติถ้าพี่ตั้มจะเอาไปฝากคุณแม่พี่ตั้มให้คุณแม่พี่ตั้มดูช่องกระจกดูที่หน้านะคะแล้วจะเห็นว่ามันจะมีคุณแม่ท่านอาจจะมีริ้วรอยตีนกาอะไรนี้เกิดขึ้นรหรือว่าผิวของแม่เอาไปเทียบกับผิวหลานสาวพี่ตั้มจะเห็นชัดเจนเลยค่ะว่าความเต่งฝังเหมือนตานกาัน แล้วก็หรือว่าสังเกตจากผิวก็ได้เพราะตัวนี้ไม่ได้แค่ที่หน้าที่ผิวกายก็ได้นะคะลองงอแขนตรงนี้ดูนิดนึงจะเห็นแนล้วว่าคคใครก็ตามที่ควรจะใช้แอสตาแซนไินเพราะว่าตรงนี้ริ้วรอยเริ่มมากินเข้าไปได้เลยเอาจริงๆนะพี่ตั้มแบบพอพอเราอายุเท่านี้เรารู้เลยว่าถ้าเรารู้จักสิ่งเหล่านี้ก่อนหน้านี้อ่ะเราจะดูแลตั้งแต่อายุสักแบบยี่กว่าก่อนะก็ยี่นต้นยี่ก่อน25แน่นอนเพราะเรารู้แล้วว่าแบบ คอลลาเจนหรือว่าความแก่เนี่ยจะมาเยือนเราตั้งแต่แบบย5้าเป็นต้นมาในเริ่มถดถอยมาเรื่อยๆแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลไว้ตอนหน้านั้นเลยเพื่อที่จะคงความอ่อนเยาว์ของเราเอาไว้ได้อย่างตลอดใช่ต้องกินไปนานเท่าไหร่เนี่ยฉันถึงจะรู้ว่าฉันไม่เดียวเนี่ยอืมสักประมาณจากการวิจัยนะสักประมาณ 4- 6สัปดาห์หน่สัปเดียวเองนะพี่ตั้มประมาณเดือนเสร็จๆอือโอเคเลยนะในนานเกินรอแน่นอนแล้วหน้าก็จะผ่องใสใช่ไหมใช่อันนี้คือมันสวยทั้งตัวใช่ไหมสวยทั้งตัว คืออนุมูลอิสระมันเกิดขึ้นทุกส่วนในร่างกายที่ผิวเรานะคะตัวนี้ทานเข้าไปก็จะถูกกระจายไปอยู่ในทุกส่วนของผิวครัครนะคะทั้งผิวหน้าผิวใกล้ได้หมดค่ะอันนี้ถือว่าเป็นเป็นเ,นเจ้ารแรกในเมืองไทยไหมคะคน้องเป้สำหรับแอสตาแซนิก็ถือว่าเป็นเจ้า,าแรกแต่ว่าคืออย่างน้อยๆพอเป้ออกมาพูดวันนี้ขอให้ชาวกิฟรีนทุกคนได้รู้จักตัวนี้เนื่องจากมันดีจริงๆ คือน้องแป๊กจะบอกมันเป็นกระแสด้วยถูกไหมใช่ค่ะพอพูดวันนี้ปุ๊บเนี่ยรับรองนะคะว่ากําลังฮิตว่าเราต้องทําความรู้จักแล้วก็ไปไปหามาลองนะใช่นะคะให้น้องแป้ฝากให้คุณผู้ชมทางบ้านค่ะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสำคัญอย่างไรในชีวิตประจำวันอ่าของ่ายง่ายนิดนึงนะคะก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวเดียวที่เน้นในการดูแลเรื่องของผิวและริ้วรอยโดยเฉพาะนะคะใครที่ ริ้วรอยเริ่มจะมาหรือมีความกังวลใจเรื่องรรอยประมาณสัก25ปีหรือ28ปีขึ้นไปเนี่ยค่ะหันมาทานตัวนี้ได้เลยนะคะ รับรองว่าผิวของคุณเนี่ยจะสดใสแตกต่างได้เหมือนกับเขาเรียกว่ารักษาโครงสร้างของผิวไว้ใกล้เคียงกับตอนวัยรุ่นน่าสนใจมากมาน่าสนใจนะคะน้องเป้คะถ้าเกิดแอสตาซันทินเนี่ยนะมันมีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เยอะมากๆขนาดนั้นนะพี่ต้มมันก็ต้องมีประโยชน์ในเรื่องอื่นด้วยสิแน่นอนนะคะในเรื่องของสายตามีการให้เราทานแอสตาซันทินร่วมกับลูทีนซีซนทินต่างๆปรากฏว่าทําให้สายตาดีขึ้นดีขึ้นอีกคบผม ในเรื่องของหลอดเลือดและหัวใจใช้ว่าเขาจะไม่ดูแลนะคะเขาก็ช่วยในการลดการเกิดเขาเรียกว่าหลอดเลือดอุดตันลด ไขมันในเลือดตัว L D L คอเลส s t e r o l อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะก็มีประโยชน์ครบถ้วนนะดูแลร่างกายเรื่องอื่นด้วยที่สําคัญที่สุดดูแลเรื่องผิวพรรณนะคะสาหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมได้รับความรู้เกี่ยวกับการดูแลริ้วรอยนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัวด้านหน้าคือผิวพรรณเราทั้งหมดนี่แหละมีตัวช่วยตัวพิเศษที่เด็ดสุดๆออกมาใหม่แล้วนะคะแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สูงมากจริงๆยังไงก็ฝักแอสตาแซนทีโน่ด้วยนะคะสําหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเภสัชกรหญิงนิดาบริสุทธิ์ค่ะขอบคุณชานงเป้ขอบคุณนะครับ ครับและท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสามารถจะส่งคําถามนะครับหรือข้อความเข้ามาคุยกับพวกเราได้นะครับทางเว็บไซต์ครับที่ f i i n i h a n n n l c o m ครับหรือต้องการตามเข้าไปเป็นแฟนกันติดตามความเคลื่อนไหวกันได้เลยนะคะที่ Facebook ค่ะตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านล่างนะคะสําหรับวันนี้ค่ะเราทั้ง3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวสดีครับ